这里交给我们，你先走。
ฆาตกรกำลังเดินเล่นในตลาดผักอย่างสบายใจ แต่ไม่คาดคิดว่าในอีกวินาทีถัดมา เขากลับชะลอฝีเท้าลงอย่างกระทันหัน เพราะเขาได้สังเกตเห็น เด็กสาวแปลกหน้าคนหนึ่ง มักจะมองมาที่เขาโดยไม่ตั้งใจ และมือของเธอก็จะคอยจับหูของเธอเป็นครั้งคราว ประสบการณ์การหลบหนีหลายสิบปีทำให้เขาตื่นตัวทันที เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เขารีบเดินกลับไปที่ที่พักอย่างรวดเร็ว แต่ไม่คาดคิดว่า ขณะที่เขามาถึงชั้นล่างเพื่อรอลิฟต์ เด็กสาวกลับตามเขามา สิ่งนี้ทำให้ฆาตกรรู้สึกตึงเครียดทันที ในมุมมองของเขา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นการติดตามเพื่อยืนยัน ดังนั้นเขาจึงค่อยๆยัดมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงกำมีดพับที่พกติดตัวไว้ในมือ และเมื่อเขาเข้าไปในลิฟต์ เขายืนอยู่ข้างหลังเด็กสาวอย่างเจตนา เตรียมที่จะลงมือในลิฟต์นี้ ซึ่งไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่คับขันนี้ พ่อของลำสีสา ลุงหลง บังเอิญมาถึงพอดี ใช้โอกาสนี้ถอดหูฟังของอีกฝ่าย คุณทำอะไรอยู่ คุณฟังสิ่งที่ฉันพูดไหม อะไรนะ แอบมีความรัก คุณรู้ไหมว่าถูกคนอื่นจับได้ เห็นได้ชัดว่า หูของลำเสว่างเปล่า บวกกับการทะเลาะกันระหว่างพ่อลูกที่เป็นธรรมชาติและจริงใจ ฆาตกรได้ขจัดความสงสัยในใจ เขาตัดสินใจว่าตัวเองคิดมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงเก็บมีดพับอย่างเงียบๆ และในขณะนั้น ลุงหลงได้หยิบแอปเปิลเน่าออกจากกระเป๋าอีกครั้ง ส่งให้ฆาตกรอย่างไม่คิดมาก การกระทำนี้ดูเหมือนจะเป็นการทักทายกันระหว่างเพื่อนบ้าน แต่ไม่รู้เลย ในเวลาเดียวกัน บนหน้าจอของตำรวจฮ่องกง ใบหน้าของฆาตกรปรากฏอย่างชัดเจน ที่แท้ความสงสัยของฆาตกรไม่ผิด ลุงหลงและดำเซไม่ใช่พ่อลูกกัน แต่เป็นตำรวจสายลับ พวกเขาได้จับตามองเขามานานกว่าเดือนครึ่ง ฆาตกรชื่อฟู่หลงเซิง เคยเป็นอดีตทหารหน่วยพิเศษ เชี่ยวชาญในการฆ่าแบบประชิดตัว ในอดีตใช้ชีวิตด้วยการปล้นและฆ่า เพื่อขยายอาณาจักรอาชญากรรมของตน เขาเลือกที่จะหลบซ่อนเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว ใช้เงินที่ปล้นมาอย่างผิดกฎหมาย ค่อยๆ รับเลี้ยงเด็กหลายคน และใช้วิธีการฝึกของทหารหน่วยพิเศษ เพื่อฝึกพวกเขาให้เป็นผู้สืบทอดของตน ผ่านไปเพียงชั่วพริบตา 20 ปี เด็กๆ ทั้งหมดได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และแต่ละคนล้วนมีทักษะพิเศษ บางคนเชี่ยวชาญในการต่อสู้และลอบสังหาร บางคนมีความสามารถด้านแฮกเกอร์ระดับสูง บางคนเก่งในการปลอมตัว และบางคนก็มีความสามารถที่เกินจริง สามารถเปลี่ยนเพศได้ตามต้องการ ก็เป็นเช่นนี้ ฟู่หลงเซิงพาพวกเขาไปทำผิดกฎหมายทั่วทุกแห่ง ทุกครั้งสามารถหลอกตำรวจได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่งถึงวันนี้ ฟู่หลงเซิงได้เล็งเป้าหมายใหม่ สกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้ เขาพาเด็กๆออกมาทั้งหมด ปลอมตัวเป็นพนักงานออฟฟิศมาที่นี่อย่าง OR บริษัทการเงินที่ดูแลกุญแจสกุลเงินดิจิทัลดำเนินการปล้น พบแล้ว ขนไปทั้งหมด ตามแผนของฟู่หลงเซิง พวกเขาสามารถหนีไปได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แต่ไม่คาดคิด เนื่องจากเอกสารมีจำนวนมากเกินไป เซียวซินที่รับผิดชอบในการคัดลอกเอกสารรู้สึกเบื่อ จึงเริ่มเปิดดูเอกสารอื่น และไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วบริษัทการเงินนี้ ยังมีลูกค้ารายใหญ่หลายราย หนึ่งในนั้นมีชื่อว่าต้วนจื้อหง ต้วนจื้อหง คือใคร CEO ของเว็บไซต์แลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในกัวลาลัมเปอร์ CEO ของเว็บไซต์การซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล เขาได้หนีไปพร้อมกับเงิน 1.5 พันล้านดอลลาร์ ต่อมาเขาถูกพบว่าเสียชีวิตอย่างลึกลับในมาเก๊า นั่นคือเงินมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หลายคนคาดเดาว่าตวนจื้อหง กุญแจที่เก็บไว้ในบริษัทการเงิน อาจจะใช้เพื่อดูแล กุญแจของเงิน 1.5 พันล้านดอลลาร์ ดังนั้นซีมงที่รับผิดชอบด้านเทคโนโลยีแฮกจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ให้เซียวซินขโมยเอกสารที่เกี่ยวข้องไปอย่างง่ายดาย ฟู่หลงเซิงรู้สึกว่าการชักช้าไปอีกอาจจะเสี่ยง ตั้งใจให้พวกเขาหยุดทำทันที แต่ไม่คาดคิดว่าความโลภจะทำให้หลายคน ฝ่าฝืนคำสั่งของฟู่หลงเซิง เซียวซินรีบไปเถอะ นาทีต่อนาที ไม่มีเวลาแล้ว ผลก็คือในขณะที่พวกเขาทำสำเร็จ ตำรวจยังมาถึงที่นั่นด้วย และได้ปิดล้อมทั้งอาคาร แม้ว่าเซียวซินและคนอื่นจะเจอกับตำรวจ แต่ทักษะของพวกเขาเกินกว่าที่คิด บวกกับซีมง ควบคุมการเปลี่ยนแปลงภาพจากกล้องวงจรปิดจากด้านหลัง ก็ทำให้จังหวะการไล่ล่าของตำรวจปั่นป่วนอย่างรวดเร็ว สุดท้ายก็หลบหนีออกจากตึกสูง100 เมตรได้อย่างราบรื่น หนีการไล่ล่าได้สำเร็จ ซีมง ตื่นเต้นมาก ในมุมมองของเขา การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ผิด แต่ยังพิสูจน์ถึงความสามารถในการตัดสินใจของเขา เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะอวดพี่ชายสีว่าง แต่ไม่คาดคิดว่า ขณะนี้ฟู่หลงเซิงโกรธจัดถึงขีดสุด ยกมือขึ้นตบเขาหนึ่งที นี่ไม่ใช่แผนของเรา ผลลัพธ์มันดีนะ และยังมีผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ผลลัพธ์อะไร ทั้งหมดเป็นเรื่องไม่คาดคิด ฟู่หลงเซิงไม่เคยเปิดเผยมากว่า 10 ปี แต่เพราะการตัดสินใจของทั้งสองคน ต้องเผชิญหน้ากับตำรวจทำให้เขาโกรธจนทนไม่ไหว ต้องลงมือกับเซียวซิน พี่ชายซีว่างเห็นน้องชายถูกตี ในใจรู้สึกหลากหลาย แต่เขากำลังจะเข้าไปห้าม ซีมงกลับดึงฟู่หลงเซิงไว้ก่อน ให้คุณปล่อยไปเถอะ ปล่อยให้พวกเราไปทำเถอะ ปล่อยเถอะคำพูดซ้อนความหมายของฟู่หลงเซิง ชั่วขณะนั้นทำลายความมั่นใจของซีมง ความมั่นใจที่เพิ่งสร้างขึ้น เขาเห็นฟู่หลงเซิงโกรธจริงๆ ดังนั้นเขาจึงรีบขอโทษ แต่ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดไป ฟู่หลงเซิงกลับควบคุมอารมณ์ไม่ได้นำมีดพับออกมาเพื่อให้เขาจำได้ดี โชคดีที่เซียวซินรีบเข้ามาจับไว้ จึงทำให้ซีโมงรอดพ้นจากอันตราย ซีว่างเห็นสถานการณ์ไม่ดี จึงรีบเข้ามาออดฟู่หลงเซิง แต่กลับถูกฝ่ายตรงข้ามกดดันจนมุม แม้แต่คุณก็ยังจะหันมาสู้กับฉัน ซีว่างไม่ได้ตอบ เพียงแค่จับมุมกำแพงและอดกลั้นอารมณ์ โชคดีในช่วงเวลาสำคัญ คนอื่นๆมาถึงทันเวลาเพื่อห้ามการทะเลาะ จับฟู่หลงเซิงออกจากสถานที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งแม้จะหยุดชั่วคราว แต่จากช่วงเวลานี้เป็นต้นไป ฟู่หลงเซิงกับเด็กๆ ที่เขาเลี้ยงดูด้วยมือของเขา กลับเกิดรอยร้าวที่ไม่สามารถเยียวยาได้ ในขณะเดียวกัน ตำรวจอีกด้านหนึ่งเพื่อจับกุมฟู่หลงเซิงและคนอื่นๆ ได้วางกับดักที่ซับซ้อนทั่วทั้งเมือง แม้กระทั่งได้เชิญลุงหลงตำรวจเก่าที่เกษียณแล้ว เพราะวิธีการติดตามในปัจจุบันพึ่งพาเครือข่ายตาเทวดามากเกินไป ไม่เหมาะกับอาชญากรที่ช่ำชองอย่างฟู่หลงเซิง ดังนั้นลุงหลงจึงขอจัดตั้งทีมติดตามขึ้นมา โดยใช้วิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการติดตาม แต่ในการปฏิบัติการก่อนหน้านี้ มีตำรวจประจำหลายคนได้พบกับฟู่หลงเซิงแล้ว หากเขาปรากฏตัวอีกครั้ง จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามระมัดระวังได้ง่าย ดังนั้นหลังจาก ไม่รู้สถานการณ์ เห็นพ่อลูกสองคนเข้าไปในบ้าน เขาจึงหันหลังกลับไปที่ลิฟต์และกดปุ่มชั้น 8 ศูนย์บัญชาการยืนยันชั้นผ่านกล้องวงจรปิด สั่งการทันทีให้ซุ่มอยู่ที่ สมาชิกทีมติดตามที่ชั้น 8 ติดตั้งกล้อง ภายใต้ความร่วมมือที่เข้าใจกันของทุกคน ตำรวจในที่สุดก็ยืนยัน ฟู่หลงเซิงอาศัยอยู่ที่ห้อง 802 อย่างไรก็ตาม แม้ว่าลุงหลงและเซียวซิน จะสามารถแสดงออกได้อย่างไร้ที่ติ แต่ความระแวดระวังในตัวฟู่หลงเซิง ก็ยังไม่หายไปหมด เพื่อป้องกันไว้ก่อน เขาจึงให้ซีมง สืบสวนที่มาของทั้งสองทันที โดยทักษะแฮกเกอร์ที่ยอดเยี่ยม ซีมงก็สามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว ว่าลุงหลงและเซียวซินเป็นตำรวจ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ เขาไม่ได้บอกข้อมูลให้ฟู่หลงเซิง รู้ตามความจริง ข้อมูลของพ่อลูกคู่นั้น คุณได้ตรวจสอบหรือยัง ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาจจะเป็นเพราะฉันคิดมากไป คุณรู้สึกถึงอะไรหรือเปล่า ฉันรู้สึกได้ คุณโตขึ้นแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อย ผ่านการสนทนาง่ายๆ ฟู่หลงเซิงเดาได้ว่าซีมงปิดบังตัวเอง เขารู้ว่าตั้งแต่เหตุการณ์ขัดแย้งครั้งล่าสุด ซีมงก็ยังไม่ยอมรับ แค่เขาไม่คาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเลือกหักหลังเขาในเวลานี้ ในช่วงเวลานี้ ฟู่หลงเซิงรู้สึกหนาวเหน็บถึงขีดสุด แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยตรงๆ เพราะผ่านการใช้ชีวิตรวมกันมาหลายปี เขาจริงๆแล้วได้มองเด็กๆเหล่านี้ เป็นเหมือนครอบครัวของเขา และเขารู้ดีว่าซีมงเป็นหัวใจทางเทคนิคของทั้งทีม ความสามารถในการแฮกของเขามีผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของทุกการกระทำ หากซีมงถูกฆ่า หรือถูกตำรวจจับได้ ทีมจะสูญเสียพลังสำคัญ แม้แต่ผลประโยชน์ของเขาก็จะได้รับผลกระทบ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะอดทน อยู่ต่อไปเพื่อเจรจากับลุงหลง ช่วยเด็กๆ ดึงดูดความสนใจของตำรวจ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้ 15,000 ล้านดอลลาร์ ต่อมาไม่นาน ซีโมงได้ทำการสอบสวน กุญแจ 15,000 ล้านดอลลาร์ที่หายไปนาน จริงๆ แล้วถูกโอนย้ายและถูกเก็บไว้อย่างแน่นหนา ในตู้เซฟของสถานีตำรวจ เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ ซีโมงตัดสินใจเสี่ยงครั้งสุดท้ายนำเงิน 50 ล้านดอลลาร์ออกมาเพื่อจ้างทหารรับจ้างระดับนานาชาติ บุกโจมตีคลังเงินของสถานีตำรวจ และในขณะเดียวกัน เพื่อที่จะลดกำลังตำรวจให้มากที่สุด กำลังตำรวจที่เหลืออยู่ในสถานีตำรวจ ซีโมงได้วางแผนอีกหนึ่งเกม นั่นคือการดึงฟู่หลงเซิง ไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่พวกเขาเติบโตมาด้วยกัน จากนั้นจัดกลุ่มอันธพาลมาล้อมโจมตี เพื่อสร้างความยุ่งเหยิง ดึงดูดกำลังตำรวจเพื่อชะลอเวลา ฟู่หลงเซิงมองเห็นทันทีว่านี่คือแผนการของซีมง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจช่วยเขาเป็นครั้งสุดท้าย เพียงไม่กี่วินาที ฟู่หลงเซิงจัดการอันธพาล4 คนได้อย่างง่ายดาย หัวหน้าอันธพาลเห็น ดังนั้นก็โกรธจัด จึงสั่งให้ทุกคนโจมตีพร้อมกันทันที แต่ถึงอย่างนั้น ฟู่หลงเซิงก็ยังไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย คนละมีดฆ่าฟันออกมาอย่างดุดัน ในระหว่างการต่อสู้ ฟู่หลงเซิงนึกถึงภาพที่เคยสอนเด็กๆ เขาเคยบอกพวกเขา สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในอาชีพนี้คือการเปิดเผย คนที่เปิดเผยตัวตนคือคนโง่ แค่ไม่คิดว่า วันหนึ่ง เขากลับกลายเป็นคนโง่ในสายตาเด็กๆ แต่คุณต้องมั่นใจก่อนว่าจะทำได้ ถึงจะทำได้ โอ ฮงดูถูกใคร พูดจบฟู่หลงเซิงก็เพิ่มพลังอีกครั้ง ระบายความโกรธที่ถูกซีมงหักหลัง ทั้งหมดไปลงที่พวกอันธพาลเหล่านี้ ไม่นาน หลายสิบคนล้มลงอยู่ใต้มีดของเขา จากนั้นฟู่หลงเซิงที่บาดเจ็บก็เดินออกจากฝูงชนอย่างช้าๆ เขาคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะหันไปเห็นลูกชายคนโตซีว่าง เขาก็เข้าใจในทันที ว่าจุดประสงค์ของพวกอันธพาลเมื่อกี้คือการยืดเวลา แต่ซีว่างกลับมาหาเขาเพื่อเอาชีวิต นี่เป็นความคิดของเขา ของฉัน พี่ทำไมคุณขึ้นไปทำอะไร คุณไม่เข้าใจ ความน่ากลัวของคนนี้ ที่แท้ซีว่างก็ต้องการมาตลอด น้องๆ สามารถอยู่ร่วมกับพ่อบุญธรรมได้อย่างสงบ แต่ตอนนี้น้องชายซีมงเลือกที่จะหักหลัง เส้นทางนี้ถูกกำหนดให้ไม่มีทางหวนกลับ และเขารู้จักฟู่หลงเซิงดีเกินไปในความโหดร้าย ถ้าฟู่หลงเซิงไม่ตายในวันนี้ หลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะไม่ปล่อยซีมงแน่นอน ในฐานะพี่ชายของซีว่าง ไม่อยากเห็นน้องชายได้รับบาดเจ็บ และไม่ต้องการหักหลังความเมตตาของฟู่หลงเซิง ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเสียสละตัวเอง เพื่อตายร่วมกับพ่อบุญธรรม เพื่อแลกกับความปลอดภัยของน้องๆ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะช่วยคุณนะ ไม่ต้องการชีวิตแล้ว ซีมงคือน้องชาย เขาผิดแต่ฉันต้องรับผิดชอบ ฉันไม่มีทางเลือก ขณะที่ซีว่างพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว สงครามระหว่างพ่อลูกกำลังจะเริ่มขึ้น ฟู่หลงเซิงแม้จะอายุมากแล้ว แต่ทักษะของเขายังคงดีอยู่ หลังจากต่อสู้กันหลายครั้ง ซีว่างชัดเจนว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ในขณะที่ตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ซีว่างจึงตัดสินใจทำอย่างเด็ดขาด เขากอดฟู่หลงเซิงแล้วกระโดดลงจากชั้นสอง หลังจากตกลงพื้นอย่างแรง ซีว่างตั้งใจจะลุกขึ้นแล้วแทงอีกครั้ง แต่ฟู่หลงเซิงกลับคว้าคอเขาก่อน เขารีบดึงมีดออกเพื่อตอบโต้ และจับคอฝ่ายตรงข้ามกลับ แต่ไม่คาดคิดว่าขณะนั้นฟู่หลงเซิงจะยื่นมือไปบีบแผลของเขา แล้วใช้โอกาสที่เขารู้สึกเจ็บ หมุนมีดอย่างรวดเร็ว แทงเข้าไปในร่างกายของเขา ซีว่างหวังว่าในชาติต่อไป จะได้เป็นลูกชายของคุณ คำพูดนี้ของซีว่างทำให้ฟู่หลงเซิงรู้สึกสะเทือนใจในทันที แต่ในขณะนั้น ซีว่างกลับมองไปที่ซีมงที่อีกด้านของกล้องวงจรปิด ส่งสายตาไปยังเขา แท้จริงแล้วเขาได้เตรียมการไว้พร้อมแล้ว วางระเบิดไว้ในอาคารล่วงหน้า เพียงแค่ซีมงกดปุ่มเริ่ม ก็สามารถจบทุกอย่างได้ เพื่อไม่ให้ความพยายามของพี่ชายสูญเปล่า ซีมงจึงต้องกดแป้นพิมพ์ด้วยความเจ็บปวด ในอีก1 วินาที อาคารทั้งหลังเกิดระเบิดขึ้นในทันที แม้แต่ตำรวจที่เพิ่งมาถึงด้านล่าง ก็ถูกแรงระเบิดผลักให้ถอยไปหลายเมตร ในขณะเดียวกัน ทีมโจมตีที่อีกด้านเริ่มปฏิบัติการอย่างเป็นทางการ พวกเขาตัดไฟและสัญญาณของสถานีตำรวจก่อน เพื่อป้องกันการบุกรุกผิดกฎหมาย ตำรวจจึงตัดการเชื่อมต่อระยะไกล จากนั้นแบ่งกำลังออกเป็น2กลุ่ม ทหารรับจ้างรับผิดชอบในการยิงเพื่อดึงดูดความสนใจของตำรวจ ซีมงและคนอื่นๆ ใช้ความยุ่งเหยิงปลอมตัวเป็นตำรวจพิเศษเพื่อแทรกซึมเข้าไปในห้องเก็บเงิน ใช้เทคโนโลยีแฮกเกอร์ขโมยเซิร์ฟเวอร์ เมื่อตำรวจตอบสนองได้ พวกเขาก็ได้หลบหนีพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์อย่างสำเร็จ และในขณะนี้ตำรวจที่รับผิดชอบสถานที่ของบ้านพักคนชรา ยังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจ เมื่อเสียงระเบิดสงบลง พวกเขารีบวิ่งเข้าไปในซากปรักหักพัง แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือ สีว่างได้หมดลมหายใจไปแล้ว ส่วนฟู่หลงเซิง กลับรอดชีวิตมาได้อย่างเจน มองเห็นลูกบุญธรรมที่เขารักตายอยู่ตรงหน้า ฟู่หลงเซิงแตกสลายอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เคยคิดเลย ว่าตนเองได้ทุ่มเทให้กับเด็กเหล่านี้ กลับได้ผลลัพธ์เป็นสถานการณ์แบบนี้ในวันนี้ แต่หลังจากความเจ็บปวด สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความโหดเหี้ยมที่เยือกเย็น เขาโทษทุกอย่างนี้ไปที่การทรยศของซีมง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจในใจ จะต้องจัดการกับอีกฝ่ายด้วยมือของเขาเอง เขารู้ดี ในขณะนี้ด้วยความสามารถของเด็กๆ ต้องประสบความสำเร็จแล้ว และยังจะใช้แผนเก่า หลบหนีทางสถานีรถไฟใต้ดินที่คนแน่น ดังนั้นเขาจึงต้องการหาซีมงก่อนตำรวจ จึงต้องดึงดูดความสนใจของตำรวจเพื่อชะลอเวลา ให้ฝ่ายตรงข้ามไปถึงสถานีรถไฟใต้ดินอย่างราบรื่น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจทันที เลือกที่จะยอมจำนนและมอบตัว จากนั้นตำรวจทั้งหมดก็พาฟู่หลงเซิงกลับไปที่สถานีตำรวจ แต่ไม่คาดคิดว่าเมื่อใกล้ถึงสถานีรถไฟใต้ดิน ฟู่หลงเซิงกลับใช้โอกาสนี้ จัดการตำรวจทหารหลายคนในรถเพียงลำพัง แล้วเปิดกุญแจขาและหลบหนีได้สำเร็จ วิ่งตรงไปยังสถานีรถไฟใต้ดิน ไม่นานเขาก็พบซีมงในฝูงชน ไม่มีการตั้งคำถาม ไม่มีการลังเล วิ่งเข้าไปและแทงไปหลายครั้ง เมื่อซีมงรู้สึกตัว เลือดไหลออกมาไม่หยุด รู้ตัวว่าชีวิตใกล้จะจบสิ้น ซีมงก็ไม่ต่อสู้ต่อ เนื่องจากความรู้สึกผิดต่อฟู่หลงเซิง เขาในช่วงก่อนตาย กอดฝ่ายตรงข้ามไว้ กล่าวถึงรหัสลับ 1.5 พันล้านดอลลาร์ นั่นคือชุดคำสั่งที่ประกอบด้วย 12 คำสั่งที่เป็นคำภาษาอังกฤษ แต่ใครจะรู้ว่าเมื่อเขาจะพูดคำสุดท้าย ฟู่หลงเซิงกลับจับข้อมือของเขาไว้ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่กฎกติกายังคงเป็นกฎกติกา เดินทางปลอดภัย พูดจบเพียงแค่สี่โมงล้มลงในทะเลเลือด และแทบจะในเวลาเดียวกัน เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ก็ถูกตำรวจจับกุมทีละคน แผนทั้งหมดจึงล่มสลาย จากนั้นตำรวจจึงเริ่มไล่ล่าฟู่หลงเซิงทันที โดยใช้ความพยายามทั้งหมดในการไล่ล่า ด้วยประสบการณ์ในการทำคดีหลายปี ลุงหลงเป็นคนแรกที่ล็อกเป้าหมาย ไล่ตามฟู่หลงเซิงทัน ทั้งสองคนเริ่มต่อสู้กันทันที แม้ว่าสถานที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์สำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้ของเล่น ลุงหลงมีภูมิประเทศที่ได้เปรียบในการต่อสู้ แต่ฟู่หลงเซิงที่เต็มที่กับการต่อสู้ เขากลับไม่สามารถได้เปรียบได้เลย แม้จะไม่กี่ท่าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้ฟู่หลงเซิงใช้โอกาสนี้หลบหนีออกไป โชคดีที่ฟู่หลงเซิงไม่ได้เดินไปไกล ทีมติดตามมาถึงทันเวลา ผ่านการฝึกฝนของลุงหลง ทักษะของทีมติดตามนั้นเทียบเท่ากับสุนัขตำรวจแล้ว ไม่ช้าเขาก็เห็นผ่านการปลอมตัวของฟู่หลงเซิง ล้อมเขาไว้แน่นหนา ฟู่หลงเซิงยังคงพยายามต่อสู้จนถึงที่สุด แต่เขาก็หมดหนทางแล้ว เมื่อฟู่หลงเซิงถูกจับ การไล่ล่าที่ยาวนานหลายสิบปีนี้ในที่สุดก็สิ้นสุดลง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือ การจับกุมครั้งนี้จริง ๆ แล้วอยู่ในแผนของฟู่หลงเซิง เพราะว่าเขารู้สึกได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เบื้องหลังการทรยศของซีมง ยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ทรงพลังมากกว่านั้นซ่อนอยู่ ตอนนั้นที่สถานีรถไฟใต้ดิน เขาได้กดมือของซีมง เขารู้ว่าฝ่ายนั้นไม่ได้พูดคีย์แค่กับเขาเท่านั้น ยังใช้สมาร์ทวอชที่ข้อมือในการสื่อสาร เพื่อส่งข้อมูลไปยังผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ด้วยเหตุนี้ ฟู่หลงเซิงจงใจตัดคำสุดท้าย ปัจจุบันคีย์ที่สมบูรณ์มีเพียงเขาคนเดียวที่รู้ แต่เขาที่เป็นคนเก่า กลับไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเทคโนโลยีสูง ในมุมมองของเขา การเข้าใจรหัสไม่ได้หมายความว่าควบคุมเงินได้ กลับกลายเป็นการทำให้ตัวเอง กลายเป็นเป้าหมายที่มีชีวิต ดังนั้นเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ เขาจึงเลือกที่จะถูกจับอย่างเจตนา เพื่อขอความคุ้มครองจากตำรวจ เพราะตอนนี้ คุกของสถานีตำรวจเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา ในตอนท้ายของภาพยนตร์ ฟู่หลงเซิงถูกขังในกรงเหล็ก คดีดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้ว แท้จริงแล้ว แต่การต่อสู้ระหว่างอาชญากรเก่าแก่กับผู้ควบคุมแบบใหม่ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ภาพยนตร์จบลงที่นี่ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้ ภาพยนตร์คลาสสิกเพิ่มเติม แล้วพบกันในตอนหน้า